สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ผมไม่ไหวแล้วครับ หนุ่มหอบช่อดอกไม้เซอร์ไพรส์วันเกิดแฟนสาว เรียกได้ว่ากลายเป็นไวรัลถกเถียงกันเป็นอย่างมากว่าเรื่องจริงหรือแค่จัดฉากทำคอนเทนต์ หนุ่มจีนผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่ง ได้โพสต์คลิปตัวเอง หอบดอกไม้ช่อโต หวังมาเซอร์ไพรส์วันเกิดแฟนสาว แต่กลับมาเจอภาพที่เซอร์ไพรส์กว่า เมื่อเห็นแฟนของตัวเองกำลังกอดกับชายอื่น อยู่ในลานจอดรถ เขาโพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่า วันนี้เป็นวันเกิดของแฟนผม ก็เลยตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์ไม่คิดเลยว่าต้องมาเห็นภาพนี้ ในภาพจะเห็นชายหนุ่ม ผู้โพสต์ยังคงกอดช่อดอกไม้เอาไว้ แต่หลบอยู่หลังเสา ขณะที่ห่างออกไปเบื้องหลัง จะเห็นคู่รักหญิงชายกำลังสวีทกันแบบสุดๆ ฝ่ายหญิงถึงกับกระโดดขึ้นไปเกาะชายหนุ่มจนตัวลอย ซึ่งเป็นอันเข้าใจว่าหญิงสาวตรงนั้นคือแฟนสาวผู้โพสต์ตั้งใจจะมาเซอร์ไพรส์นั่นเอง ก่อนที่ไม่นานชายหนุ่มจะเริ่มหลั่งน้ำตาออกมา โพสต์ดังกล่าวกลายเป็นไวรัลทันที แม้จะมีชาวเน็ตจำนวนมากสงสารผู้โพสต์ และตำหนิฝ่ายหญิงในคลิป แต่ขณะที่อีกด้านกลับตั้งข้อสังเกตว่านี่มันเรื่องจริงหรือไม่ หรือแค่จัดฉากขึ้นมาเพื่อเรียกยอดไลค์ยอดแชร์เท่านั้น อย่างไรก็ตาม ผู้สื่อข่าวตรวจสอบพบว่าเรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2019 แต่กลับถูกนำมาแชร์ต่อกันในครั้งนี้ และปัจจุบันทวิตเตอร์ของชายหนุ่มผู้โพสต์ก็ไม่สามารถเข้าถึงได้ โดยทวิตเตอร์รายงานว่า account นี้ละเมิดข้อกำหนดของทวิตเตอร์จนถูกปิดตัวลง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ